สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 25 เมษายนครับ 2565 เรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่นะครับหากยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเรานะครับส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอหรือกดลิงก์เปิดบัญชีกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มนะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆมาที่ภาพเดือนกันก่อนเลยดีกว่าครับต้องบอกว่าภาพเดือนรับสัญญาณกันมาเต็มที่ครับสำหรับตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ราคากำลังทดสอบแนวรับสำคัญนะครับถ้าหลุดลงมาได้มีโอกาสกลับลงมาเล่นถึง MN 2เลยนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวจุดนี้เดี๋ยวเราต้องไปติดตามครับแนวรับชุดนี้เพราะว่าจะเป็นตัวเปลี่ยนแนวรับสำคัญของวีคด้วยนะครับต้องบอกว่าไม่ควรหลุดสำหรับ 1,880 ที่เราได้คุยกันเอาไว้นะครับตอนนี้ราคาลงมาลึกครับถึง 1,894 นะราคาปัจจุบันนะครับเพราะนั้นยังเหลืออีกประมาณ10 กว่าเหรียญทองคำถ้าหลุดนะครับมีโอกาสลงมาเล่น MN 2 เป็นเป้าแรกและเป้าถัดไป 1,680 ครับอันนี้เป็นภาพระดับเดือนนะเพราะนั้นจุดนี้เป็นแนวรับสำคัญไม่ควรหลุดครับสำหรับคนที่เก็บของในทิศทางของขาบายนะครับมาที่ภาพของสัปดาห์กันบ้างครับแนวรับสำคัญก็คือโลของช่วงเดือนที่แล้วครับที่ลงมาทดสอบและถูกซื้อกลับและบริเวณนี้ครับเป็นจุดที่ต้องเรียกว่าเป็นในส่วนแนวรับสำคัญครับที่ W2 นะเพราะฉะนั้นแนวรับนี้ราคาห้ามหลุดแล้วถ้าหลุดจะจบรอบของการบายระดับวีคนะครับแต่ถามว่าขาบายระดับเดือนจบหรือยังขาเดือนยังไม่จบแต่เราคงไม่ได้เล่นกันยาวขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นภาพการพักฐานนะครับแบบนี้ได้เพราะนั้นการปรับตัวลงมาแนวรับ MN2 นะครับผมมองว่าจะมีการปรับตัวลงในลักษณะรูปแบบของ sideway down ถ้ามีการหลุดแนวรับ 1,880 นะครับเพราะนั้นถ้ามีการหลุดเกิดขึ้นนะครับจะต้องปรับแผนปรับกลยุทธ์การเทรดระดับ week นะครับเข้าสู่การเล่นในรูปแบบของการ sideway down นะครับก็เดี๋ยวต้องไปวางปรับแผนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแนวรับสำคัญอย่างที่บอกครับณส่วนนี้ก็คือในส่วนของ 1880 นะครับห้ามหลุดถ้าหลุดเดี๋ยวจะเจอภาพในลักษณะการ sideway down ลงมาในลักษณะนี้ นะครับอาจจะมีการสะบัดเล่นยกสูงครับแล้วก็สะบัดลงลึกนะครับแล้วก็ยกตัวสูงในลักษณะรูปแบบนี้นะครับถ้ามีการหลุด 1,880 เกิดขึ้นนะครับเป็นรูปแบบของ sideway down นั่นเองนะครับแต่การที่ภาพเดือนนะครับการที่ภาพเดือนกลับตัวตรงนี้นะครับถ้าหลุดนะแล้วกลับตัวตรงนี้นะครับมันจะเจอพฤติกรรมของการ sideway รอบใหญ่เกิดขึ้นด้วยนะครับมันจะเป็นการ sideway รอบใหญ่เกิดขึ้นด้วยหากในกรณีที่ทดสอบ MN3 แล้วขออภัยหากมีการทดสอบ MN2 แล้วเอาไม่อยู่นะครับมันจะกลายเป็นภาพการ sideway นะครับระดับที่ต้องบอกว่าอาจจะเกิดขึ้นเป็นเวลา10 ปี ได้นะครับอาจจะเป็นการ sideway ระดับ10 ปีแต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดนับรวม10 ปีเนี่ยอาจจะต้องนับรวม2 ปีนี้เข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะกินเวลาที่ยาวนานมากขึ้นนะครับสำหรับการ sideway ชุดนี้ก็อาจจะต้องปรับแผนปรับกลยุทธ์ในรอบใหญ่กันเลยนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ 1,880 ถ้ายังอยากเป็นขาขึ้นห้ามหลุดนะครับอ่ะเรามาดูภาพของ day กันสักนิดหนึ่งครับภาพการหลุดนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าก็คือวันเสาร์เดี๋ยวค่อยมาดูภาพกันอีกครั้งหนึ่งว่า week หลุดหรือไม่หลุดนะครับเรามาในแผนการเทรดระหว่างวันกันดีกว่าครับต้องบอกว่า 1,880 รับสำคัญครับตรงนี้ห้ามหลุดจุดที่ลงมาทดสอบตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเทียบเท่ากับ D1 ได้ด้วยนะครับเป็นจุดที่เป็นแนวรับที่เป็น D1 นะครับเส้นเทรน D1 ใครไม่เข้าใจเรื่องเส้นเทรนพวกนี้นะครับไปดูบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์นะครับได้พูดคุยเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับเพราะนั้นจุดนี้ครับต้องบอกว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากอาจจะเป็นจุดที่ถูกที่สุดสำหรับการขึ้นในรอบบ่ายก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดพลาดจุดตัดขาดทุนต้องบอกว่าค่อนข้างต่ำครับบริเวณ 1,880 นะครับเทียบกับราคาปัจจุบันเนี่ย 1,800 เอาสัก 90 ตีสัก 1,900 แล้วกันครับจุดตัดขาดทุนจุดนี้ 1,880 ถึง 1,900 จุดตัดขาดทุนอยู่ประมาณ 20 เหรียญทองคำครับสำหรับใครที่เทรดขา buy นะครับ ระยะนี้ reward ครับจุดที่น่าสนใจคือนี่ครับนะเพราะฉะนั้น reward มีโอกาสขึ้นไปถึง 2,000 นะครับ reward ขึ้นไปถึง 2,000 จุดตัดขาดทุน 1,880 ราคาปัจจุบัน 1,900 อัดกลมๆนะครับนะเพราะฉะนั้นมีโอกาสเก็บ 100 เหรียญนะครับแลกกับความเสี่ยงที่ 20 เหรียญครับก็ลองพิจารณาดูสำหรับขา buy นะครับสำหรับขา sell ตอนนี้ยังไม่แนะนำนะครับขา sell เนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูให้ราคาหลุด 1,880 ก่อนนะครับสำหรับขา sell รอบใหญ่นะครับถ้าหลุดอาจจะมีการหลุดเกิดขึ้นนะครับถ้าหลุดแล้วถูก rebound หรือถูกซื้อกลับค่อยหาจังหวะเก็บของ ในฝั่ง short นะครับแต่ถ้าตราบใดที่ยังไม่หลุดครับยังต้องพึงระวังการถูกซื้อกลับอยู่นะเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่ราคากระชากทุบเก็บของของรายใหญ่ก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงซะการเปลี่ยนเทรนด์จริงๆนะครับจะต้องหลุด 1,880 ที่เราเคยติดตามราคาชุดนี้กันอยู่นะครับถ้าเกิดสัญญาณการ rebound ใดๆขึ้นมาได้เดี๋ยวเราจะได้ติดตามในชุดนี้กันด้วยนะครับถ้ายกตัวแบบนี้แล้วมีการเบรกกลับมาเนี่ยต้องบอกว่าจะกลับเข้ามาสู่ขาขึ้นและเป้าหมายนะครับเป้าหมายแรกก็มีโอกาสขึ้นมาถึง 2,000 นะครับถึง 2,050 กันได้สำหรับเป้าหมายนะเพราะนั้นจุดนี้น่าติดตามครับอ่ะทีนี้ถ้ายังมองว่าภาพใหญ่ภาพ day เนี่ยตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญเป็นแนวรับสุดท้ายเป็นฟางเส้นสุดท้ายของการขึ้นเราก็ต้องมาตามดูพฤติกรรมตรงนี้แหละครับนะเพราะฉะนั้นพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยอาจจะกินเวลาครับ 2-3 วันก็ได้นะครับหรืออาจจะกินเวลาทั้งสัปดาห์ก็ได้ นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับราคายังไม่ได้หลุด 1,880 นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามดูพฤติกรรมชุดนี้ต้องรอดูครับตอนนี้พฤติกรรมยังไม่เกิดในภาพ1ชั่วโมงในภาพของ4ชั่วโมงยังไม่เจอพฤติกรรมชุดนี้ยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวยังไม่เห็นสัญญาณแท่งเทียนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เล่นบายระยะสั้นยังไม่ควรเล่นนะครับแต่ถ้าเกิดใครเล่นบายระยะยาวนะครับแน่นอน volume lot หรืออะไรใดๆเนี่ย ผมเชื่อว่าคนที่เล่นระยะยาวก็ต้องมีการคำนวณ margin ที่มากขึ้นมีการใช้ money management ที่มากขึ้นหรือใช้หลอตในการเล่นที่มากขึ้นกับการเล่นภาพ day อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจุดนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดเก็บของของพี่ใหญ่แล้วก็วางจุดตัดขาดทุนกันแถวๆ 1,880 ครับสำหรับพี่ใหญ่นะแต่ภาพเล็กยังไม่แนะนำเพราะเห็นแต่การเทขายของราคาด้วยกันทั้งสิ้นครับทั้งใน4ชั่วโมงและก็1ชั่วโมงนะครับยังไม่เห็นภาพ pattern ใดๆนะเพราะฉะนั้นณค่ำนี้ต้องบอกว่ายังไม่สามารถที่จะสรุปภาพการกลับตัวหรือการ confirm ว่าตรงนี้คือแนวรับ ที่จะเล่นได้สำหรับคนเล่นสั้นย้ำนะครับสำหรับคนเล่นสั้นนะเพราะว่าคนเล่นยาวอีกจังหวะหนึ่งนะครับก็จะไปสู้กันสักประมาณสัก20เหรียญถ้าใครวาง margin สู้สัก20เหรียญได้นะครับก็ลองดูครับอาจจะไม่เก็บถึง 2,000 ก็ได้คุณอาจจะเล่นสั้นกว่านั้นอาจจะเก็บสัก50เหรียญTP สัก50เหรียญทองคำแลกด้วยความเสี่ยง20เหรียญทำได้ไหมก็ทำได้ครับ ก็ต้องบอกว่าลองดูก็ลองดูได้ครับไม่ได้เสียหายอะไร reward ถ้าเก็บ reward 50 ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับแต่ว่าต้องเป็น50บวกนะ50บวก50บวกบวกแล้วก็จุดตัดขาดทุนที่20ไม่เกินนี้ถือว่าเป็น RR ที่น่าสนใจครับนะเป็น RR ที่น่าสนใจก็คือเสี่ยง20นะครับกำไร reward 50ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าวางความเสี่ยงด้วยเช่นกันนะครับนะสำหรับภาพใหญ่แล้วกันแต่สำหรับภาพเล็กเดี๋ยวรอกรอบราคาก่อนสักนิดหนึ่งนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่เห็นภาพใดๆเลยสำหรับ4ชั่วโมงและ1ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับก็ต้องบอกว่าในภาพของภาพใหญ่เนี่ยยังมีโอกาสซื้อกลับแรงได้อันนี้ต้องระวังนะครับอันนี้ต้องระวังอย่างที่ผมบอกว่าภาพเดือนนี้ผมให้น้ำหนักในการปิดเนี่ยราคาเปิดจะใกล้ๆกับราคาปิดเอาไว้ยังเหลืออีก5วันครับ5วันสุดท้ายสัปดาห์สุดท้าย ราคายกขึ้นไปสูงเททิ้งลงมาและเททิ้งลงมาผมยังมองว่ายังมีโอกาสครับที่จะซื้อกลับมาปิดครับบริเวณที่ราคาเปิดนะราคาเปิดอยู่บริเวณนี้ครับ 1,920 ครับเอาตรงๆระวังการถูกซื้อกลับยังไม่รู้ครับตอนนี้ต้องบอกว่าเทรนด์ยังอยู่ในทิศทางนี้นะผมไม่ได้ต้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นผู้กำหนดราคานะผมเอาจริงๆผมแค่อ่านพฤติกรรมจากกรอบราคาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็พฤติกรรมของแท่งเทียนเพราะฉะนั้น ตราบใดที่ภาพใหญ่หรือเทรนด์ใหญ่ยังไม่หลุดก็ต้องมองว่ามีโอกาส rebound กลับขึ้นมาได้เสมอนะครับแล้วก็ภาพของ day เองก็มีโอกาสที่จะปิดเป็น sideway แล้วก็ฟอร์มตัวกลับมาวิ่งในแดนบวกอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนหน้านะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนี่จะเป็นการอัปเดตมุมมองสำหรับทองคำของเราในรอบค่ำวันนี้นะครับต้องบอกว่า time frame เล็กใจเย็นๆนั่งทับมือสักนิดหนึ่งอย่าเพิ่งรีบทำอะไรหรือผลีผลามไปมากนักนะครับเดี๋ยวอาจจะเจ็บตัวได้เพราะราคายังลากอยู่นะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่รับชมกันอยู่ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอหรือกดลิงก์กันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมรับชมในห้องซูมนะครับหรือเข้ามาพูดคุยในกลุ่มก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็สามารถมาสอบถามกันสดๆหลังบ้านกันได้เลยนะครับในส่วนของรอบค่ำนะครับแล้วก็ในส่วนของรอบเช้าด้วยเช่นกันนะครับก็จะส่งลิงก์เข้าไปให้ในกลุ่มนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในกลุ่มนะสำหรับค่ำนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงฝากเอาไว้ใจเย็นๆสักนิดนึงครับช่วงนี้ตลาดยังมีการแกว่งค่อนข้างแรงนะครับก็อย่าเพิ่งไปรีบกระโดดตามแล้วกันครับเผื่อมันอาจจะมีอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับตอนนี้ต้องบอกว่าราคาเทมาขนาดนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์มากแล้วนะครับอาจจะถูกซื้อกลับเป็นเซอร์ไพรส์ที่2ก็ได้นะครับยังไม่แน่เพราะนั้นใจเย็นสักนิดนึงเห็นกรอบราคาก่อนวางแผนเล่นในกรอบปลอดภัยกว่าครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้าขอบคุณครับ